คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2568 เห็นชอบโครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลที่จะสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชน เพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ทำให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจไทยปี 2568 ฟื้นตัวได้ดีขึ้น ระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 การดำเนินการจะใช้แอปพลิเคชันถุงเงินและแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยที่ทุกคนคุ้นเคยดี ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องมีคุณสมบัติคือมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 และไม่เป็นผู้ที่ถูกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 1 ถึง 5 สำหรับร้านค้าที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ร้านค้าเดิมเมื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันถุงเงิน ระบบจะตรวจสอบข้อมูล ถ้าพบก็กดเข้าร่วมโครงการได้เลย ถ้าไม่พบจะแจ้งให้ลงทะเบียนใหม่ ร้านค้าที่ลงทะเบียนใหม่จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มที่เข้าร่วมได้เลย กลุ่มที่ต้องตรวจใบอนุญาตและตรวจคุณสมบัติก่อน และกลุ่มที่ไม่ต้องตรวจใบอนุญาต แต่ต้องขอรับการยืนยันร้านค้าจากเจ้าหน้าที่ก่อน นอกจากนี้โครงการยังเปิดให้ผู้ให้บริการขนส่งอาหารเข้าร่วมโครงการได้ด้วย โดยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 และรับชำระเงินได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โดยเป้าหมายผู้ลงทะเบียน 20 ล้านคน งบประมาณ 44,000 ล้านบาท แล้วแต่อะไรจะถึงก่อน เมื่อได้รับสิทธิ์ สามารถใช้สิทธิ์ซื้ออาหาร เครื่องดื่ม สินค้าและบริการจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา โดยต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 มิเช่นนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ โครงการนี้ภาครัฐจะสนับสนุนเงินร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าและบริการที่กำหนดให้ในอัตราร้อยละ 50 ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน ภายในวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับ ผู้สนใจสามารถศึกษาข้อมูลโครงการเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.konlakhruengplus.com และเตรียมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินหรือเป๋าตัง รวมถึงเตรียมเติมเงิน G Wallet ไว้ได้เลย ขอเน้นย้ำในส่วนของภาษี ร้านค้าไม่ต้องกังวลใจเนื่องจากรัฐบาลได้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับสิทธิโครงการที่ประชาชนได้รับ และขอยืนยันว่าข้อมูลโครงการนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบของกรมสรรพากร ไม่มีการนำข้อมูลที่ได้รับจากการลงทะเบียนครั้งนี้ไปใช้ในการตรวจสอบรายได้ของร้านค้า และไม่ว่าร้านค้าจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่ เมื่อมีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนด ก็จะต้องมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลอยู่แล้ว กรณีต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสำหรับประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ 021111122 กด 2 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด 24 ชั่วโมง หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหมายเลขโทรศัพท์ 022739020 ต่อ 3510 ถึง 3513 ตามวันและเวลาราชการ สำหรับร้านค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสำหรับร้านค้าเกี่ยวกับรายการรับเงินภาครัฐ และการใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงิน หมายเลขโทรศัพท์ 021119999 กด 3 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด 24 ชั่วโมง